สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดประโยชน์ดีๆของมะขามอ่อนกันนะคะ มะขามอ่อนมีรสเปรี้ยว กินเป็นผักก็ได้ค่ะ มะขามอ่อนนะคะจะมีมากในฤดูฝน ฝักจะมีเปลือกบางๆ สีน้ำตาล เนื้อในติดกับเปลือกค่ะ ยังไม่มีเมล็ด เคี้ยวเพลินเลยนะคะ รสเปรี้ยวปนฝาดนิดๆค่ะ จะกินสดๆ หรือว่าจิ้มกับน้ำพริกเกลือ หรือกะปิก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ เมนูเด็ดของมะขามอ่อนก็คือน้ำพริกมะขามนะคะ ทำด้วยการขูดเปลือกสีน้ำตาลของมะขามออกให้หมดนะคะ ล้างให้สะอาดค่ะ ส่วนผสมก็จะมีพริกสด กระเทียม น้ำปลา กะปิ หรือว่ากุ้งแห้งนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะ มะขามอ่อนนะคะ มีเส้นใยอาหารสูงมากๆค่ะ ช่วยปรับสมดุลและทำความสะอาดลำไส้นะคะ มะขามอ่อนนะคะ มีแคลเซียมค่ะ ช่วยลดการสูญเสียมวลกระดูกนะคะ มีธาตุเหล็กค่ะ มะขามอ่อนนะคะ มีฟอสฟอรัสค่ะ ฟอสฟอรัสดีต่อร่างกายยังไงนะคะ ช่วยในการซ่อมแซมกระดูกและช่วยให้จังหวะการเต้นของหัวใจเป็นปกติค่ะ มะขามอ่อนนะคะ มีวิตามินซีสูงค่ะ ลดการเป็นไข้นะคะ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย กระตุ้นความอยากอาหารนะคะ ทำให้รับประทานอาหารอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ มะขามอ่อนนะคะ มีไนอาซินค่ะ หรือวิตามิน บี สาม นะคะ มีส่วนช่วยในการบำรุงสมองและประสาทค่ะ พร้อมเสริมความจำให้ดียิ่งขึ้นนะคะ มะขามมีรสเปรี้ยวนะคะ จิ้มกับเกลือสามารถแก้ง่วงได้ดีมากๆค่ะ มะขามเป็นสมุนไพรดีๆใกล้ตัวนะคะ ที่ไม่ควรพลาดที่จะหามารับประทานนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ มะขามอ่อนนะคะ มีประโยชน์มากมายนะคะ อย่าลืมหามารับประทานกันนะคะ จะทำเป็นอาหารหรือว่าทานสดๆก็อร่อยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ